สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูทำคลิปสั้นๆกันลืมไว้ให้นักเรียนนะคะ นักเรียนดูเป็นเรื่องๆไปเลย ไม่ต้องดูนาน อยากดูเรื่องไหนเลือกได้เลยนะคะ เรื่องแรกนี้จะเป็นการแปลงทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วน จะอยู่ใน หลักสูตรคณิตศาสตร์ ถ้าเป็นหลักสูตรปี 60 ก็จะอยู่ชั้นม.2 นะ เรื่องจำนวนจริง เรามาดูกัน ทศนิยมซ้ำ คำว่าทศนิยมซ้ำก็คือทศนิยมที่เขาเขียนแบบนี้นักเรียน แบบนี้ 0.6666 เนี่ย ความหมายของเขาก็คือ 0.66 ซ้ำนี่ก็คือ 0.6666 อันนี้คุณจะหมายถึงทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ซ้ำศูนย์นะ ถ้าเป็นแบบนี้ 0.6 อย่างนี้จะเป็นทศนิยมซ้ำที่ซ้ำศูนย์ อย่างเงี้ยแปลงเศษส่วนง่ายๆก็คือ6ส่วน10 คือ 1 ตำแหน่งก็คือ 0 1 ตัว 6ส่วน10 แต่ถ้ามันเป็น 666 ซ้ำอย่างนี้เขาจะใช้สัญลักษณ์ข้างบนจุดไว้ข้างบน จุดไว้ข้างบนอย่างเงี้ยแสดงว่า 6 ซ้ำไปเรื่อยๆ infinity เวลาแปลงเป็นเศษส่วนอะแปลงยังไง ที่มาของสูตรนี่ก็อาจจะได้เจอกันแล้วในห้องเรียนนะ ดูสูตรง่ายๆสั้นๆ คือเวลาแปลงนะ จากทศนิยมซ้ำทำเป็นเศษส่วน เอาทศนิยมทั้งหมดตั้ง ลบด้วยทศนิยมที่ไม่ซ้ำ เอาเฉพาะตัวเลขนะ แล้วก็ส่วนของเขาเนี่ย จะเป็นเลข 9 จำนวนเลข 9 เท่ากับจำนวนหลักที่ซ้ำ ซ้ำกี่ตัวก็ซ้ำ1ตัวก็เลข 9 1 ตัว ซ้ำ2ตัวเลข 9 2 ตัว ซ้ำ3ตัวเลข 9 3 ตัว แล้วก็ตามด้วยเลข 0 จำนวนเลข 0 เนี่ยเท่ากับจำนวนหลักที่ไม่ซ้ำ ถ้ามันมีไม่ซ้ำแทรกอยู่ ไม่ซ้ำ1ตัวก็เติม0ไป1ตัว ถ้า ไม่มีที่ไม่ซ้ำเลยก็ไม่ต้องเติมนะลองดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ 1 0.6 ซ้ำ ความหมายของมันก็คือ 0.66666 ไปเรื่อยๆ แล้วเวลาเขียนเป็นเศษส่วนเขียนยังไงว่าแล้วก็ ดูทศนิยมก่อนเลย ดูเฉพาะข้างหลังนะ ดูทศนิยมก่อนเลย ทั้งหมดก็คือมีแต่เลข6 ลอกเลข6มา ทั้งหมดคือ 6 ลบด้วยส่วนที่ไม่ซ้ำไม่มีคือ 0 ส่วนด้วยเลข 9 เท่ากับที่ซ้ำ ซ้ำ1หลักเลข 9 1 ตัว ที่ไม่ซ้ำไม่มี ไม่ต้องใส่ 0 เพราะฉะนั้น 0.6 ซ้ำจึงเท่ากับ 6ส่วน9 ต่อ คราวนี้ต่อไป 0.67 ซ้ำ 67 ซ้ำ ลอกทศนิยมทั้งหมดมา คือ 67 เนี่ย ซ้ำ 6 กับ 7 นะ 6 กับ 7 ความหมายของเขาตรงนี้ ครูเขียนให้ 0.6767 ไปเรื่อยๆ ลอกส่วนที่ซ้ำมา 67 ลบด้วยส่วนที่ไม่ซ้ำไม่มีคือ 0 เลข 9 ส่วนที่เป็นเลข 9 เท่ากับจำนวนที่ซ้ำ ซ้ำกี่ตัว ซ้ำ2ตัว เลข 9 2 ตัว ที่ไม่ซ้ำไม่มี ไม่ต้องใส่ 0 0.67 ซ้ำ จึงเท่ากับ 67 ส่วน 99 แล้วถ้าเป็นตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างที่3 ถ้าเป็นแบบนี้ 0.743 ซ้ำตรง 43 ตรงนี้ก็คือ 0.74343 ซ้ำ 43 อย่างนี้ยังทำยังไงคะ ขีด เท่ากับเศษส่วนทั้งหมดลอกมา 743 ลบด้วยส่วนที่ไม่ได้ซ้ำ คือ 7 ลบไป ส่วนด้วยเลข 9 เท่ากับที่ซ้ำ ซ้ำ2ตำแหน่ง ซ้ำ2ตัว เลข 9 ก็2ตัว เติมเลข 0 เท่ากับที่ไม่ซ้ำ 1 ตัว อ้าว 743 743 ลบด้วย 743 แป๊บหนึ่ง 743 ลบด้วย 7 เท่ากับ 736 ส่วนด้วย 990 เสร็จแล้วค่ะ แล้วมาดูตัวนี้บ้าง ตัวอย่างตัวนี้นะ 0.137 337 ความหมายของเขาก็คือ 0.137 ซ้ำ 37 ซ้ำ ไปเรื่อยๆ ขีด ทั้งหมดลอกมา 137 ลบกับที่ไม่ซ้ำคือเลข 1 เลข 9 เท่ากับที่ซ้ำ ซ้ำมี2ตัว เลข 9 2 ตัว เลข 0 เท่ากับที่ไม่ซ้ำ มี1ตัว ก็1ตัว ปึ้ง คำตอบก็ 136 ส่วนด้วย 990 นี่ นะ แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้นักเรียน ถ้ามันเป็นแบบนี้ 12.109 ซ้ำ อย่างเงี้ย ความหมายของเขาก็คือ 12.109 109 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้นักเรียนแปลงร่างคิดแบบนี้ครับ 12.109 เท่ากับ 12 บวกด้วย 0.109 ซ้ำ เธอก็ละ 12 ไว้ แล้วแปลงร่าง 109 อ้าว บวกด้วย ทั้งหมดลอกมา 109 ลบส่วนที่ไม่ซ้ำไม่มีเลข 9 เท่าที่ซ้ำ ซ้ำ3ตัว ที่ไม่ซ้ำไม่มีปึ๊บ นะ ก็จะได้เป็น 12 บวกด้วย 109 ส่วนด้วย 999 ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ 12 109 ส่วนด้วย 999 เนี่ย ง่ายๆ เห็นไหม เสร็จแล้ว เรียบร้อย วิธีการทำทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วน ทวนอีกที สูตรว่าอะไรนะ ทศนิยมซ้ำเท่ากับทั้งหมดลอกมา ทั้งหมดลอกมา ลบด้วยตัวไม่ซ้ำ ส่วนด้วย 9 เท่ากับจำนวนที่ซ้ำ ซ้ำ2ตัวก็ลอกมา2ตัว ซ้ำ1ตัวลอกมา1ตัว ซ้ำ3ตัวลอก9มา3ตัว แล้วก็ต่อด้วยเลข0 เท่ากับที่ไม่ซ้ำ ถ้าไม่มีเลยก็ไม่ต้องเติม ถ้ามีตัวที่ไม่ซ้ำ เนี่ย อย่างเช่นในข้อเนี้ย เนี่ย 1ตัวก็ใส่เลข0ไป1ตัว อันนี้ก็1ตัวใส่เลข0ไป1ตัว อันนี้ไม่มีซ้ำเลยก็ไม่ต้องใส่0 โอเค เรียบร้อยค่ะ สั้นๆกันลืมนะคะ สวัสดีค่ะ